ตอนนี้นะคะเรา ได้ผลคะแนนมาอยู่ในมือแล้ว นะคะ ผลคะแนนประกาศผลคะแนนนะคะ เอารางวัลชมเชยก่อนไหมหรือว่าไง ชมเชยนะคะสองทีม ได้แก่ห้อง อ่ะเดี๋ยวให้เดี๋ยวชมเชยนะคะ เดี๋ยวได้ยินชื่อตัวเองขึ้นไปบนเวทีรับรางวัลเลยนะ โอเคนะคะ หนึ่งจุดสามและหนึ่งจุดเจ็ดค่ะ
หนึ่งสองสามโอเคค่ะ อาทีมต่อไป
รางวัลชมเชยแจกทุกคนเลยค่ะ อ่า บอกเลยว่าคะแนนที่หนึ่งเป็นเอกฉันท์ทีมขึ้นบนเวทีเลยค่ะ
หนึ่งสอง
รอรับรางวัลเดี๋ยวจะประกาศผลรางวัลแล้วเดินขึ้นเลย นะคะ เราจะประกาศ ที่สามก่อน รองชนะเลิศอันดับ สอง ได้แก่ อ๋อเดี๋ยวนะอ๋อตัดสินเออจับมือกันไว้ รองชนะเลิศอันดับสองหรือที่สามได้แก่ห้องมหนึ่งจุด หนึ่งค่ะ หนึ่งจุดหนึ่งได้ที่สาม อ่ะหนูขยับมาลูกหนึ่งจุดหนึ่ง อ่ะ หนึ่งจุดสองและหนึ่งจุดสี่นะคะ ครูจะประกาศรางวัลผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งหรือที่สองก่อนถ้าไม่ได้ยินชื่อคือที่หนึ่ง โอเคไหมครูจะประกาศชื่อที่สองนะคะ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ห้อง หนึ่งจุดสี่ค่ะ ดังนั้นรางวัลชนะเลิศได้แก่ห้องหนึ่งจุด สองปรบมือให้เพื่อนๆหน่อย โอเคเก่งกันมากเลยนะคะจริงๆแล้ว ทั้งสามทีมสี่ทีมเนี่ยได้คะแนนใกล้เคียงกันมากๆรบกวนถ่ายรูปรวมได้ไหมคะ
ไม่รับเขา
อ่าไหนโชว์ถุงขนมหน่อยโชว์ถุงขนมหน่อย โชว์โชว์โชว์ลูกขนมเย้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 
อ่ะตัวแทนห้องเมื่อกี้ที่รับขนมอยู่
ยิ้มด้วยค่ะยิ้มด้วย
คุณครูแอมขอให้ชูถุงขนมขึ้นมาให้หน่อยค่ะ อ่านี่ชูถุงขึ้นมาชูถุงขึ้นมาอ่ากำลังถ่ายภาพอยู่ หนึ่งสองสามชูแล้ว อึ๊บ โอเค อ่ะมอบมงให้กับมหนึ่งจุดสองนะคะ เก่งมาก ๆ เลยและทุกทุกทีมที่เป็นตัวแทนแข่งขันในวันนี้นะครูขอชื่นชมแค่หนูออกมาทำกิจกรรมเนี่ยหนูก็ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะคะ ทุกทีม จะได้รับเกียรติบัตรนะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เอาไว้คุณครูจะมอบอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่ผู้อำนวยการลงนามเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่านักเรียนแบบหนึ่งเพราะว่าจะเห็นว่ามี teacher นะคะ มีครูแอม มีครูเมมนะ มีครูธเนศนะยืนช่วยเราอยู่ตลอดเวลานะคะ ขอบคุณ teacher นะคะ Three thank you teacher three two one. Okay, lovely.